สรุปผลการดำเนินงานประจำปีงบประมาณ 2564 สำนักงานกศน.จังหวัดสกลนคร ภายใต้การบริหารงานโดยนางพรทิพาคาวีวงศ์ ผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดสกลนคร และนางสาวทิติพรบุธิจักร รองผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดสกลนคร พร้อมด้วยคณะผู้บริหารสถานศึกษาจำนวน 18 คน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาในสังกัด รวมทั้งสิ้น 411 คน โดยได้ขับเคลื่อนงานตามนโยบาย และจุดเน้นของสำนักงานกศน.และแผนปฏิบัติการของสำนักงานกศน.จังหวัดสกลนคร ภายใต้แผนงานโครงการดังนี้ การดำเนินตามนโยบายเพื่อขับเคลื่อนยุทธศาสตร์การพัฒนาประเทศ แผนงานยุทธศาสตร์สร้างความเสมอภาคทางการศึกษา 1. การจัดการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 ประจำปีงบประมาณ 2564 ระดับประถมศึกษาจำนวน 1,848 คน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นจำนวน 12,723 คน ระดับมัธยมศึกษาตอนปลายจำนวน 16,790 คน รวมทั้งสิ้น 31,361 คน 2. การประเมินเทียบระดับการศึกษา สำนักงานกศน.จังหวัดสกลนคร มีศูนย์เทียบระดับการศึกษาจำนวน 18 แห่ง แบ่งเป็น 3 ระดับดังนี้ ระดับประถมศึกษาจำนวน 3 คน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นจำนวน 12 คน ระดับมัธยมศึกษาตอนปลายจำนวน 15 คน รวมทั้งสิ้น 30 คน แผนงานยุทธศาสตร์การพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมดิจิทัล โครงการศูนย์ดิจิทัลชุมชน หลักสูตรการใช้โปรแกรมสำนักงานเพื่อสร้างโอกาสการมีงานทำ เพื่อพัฒนาศักยภาพของบุคลากรในการใช้งาน Office 365 ได้อย่างถูกต้องและเหมาะสม สามารถนำความรู้ที่ได้รับไปประยุกต์ใช้กับการปฏิบัติงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ เกิดประโยชน์สูงสุด และขยายผลให้กับนักศึกษากศน.และประชาชน รวมทั้งสิ้นจำนวน 1,951 คน แผนงานยุทธศาสตร์พัฒนาศักยภาพคนตลอดชีวิต 1. โครงการความร่วมมือการผลิตผู้ดูแลผู้สูงอายุกระทรวงศึกษาธิการ และกระทรวงสาธารณสุข เพื่อผลิตผู้ดูแลผู้สูงอายุ กลุ่มติดเตียง และติดบ้านระดับชุมชน โดยใช้หลักสูตรของกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุข หลักสูตร 70 ชั่วโมง กลุ่มเป้าหมายได้แก่ อสม.ที่จะเป็น Caregiver ในระบบ Long Term Care ของกระทรวงสาธารณสุข หรือประชาชนทั่วไป 2. โครงการจัดและส่งเสริมการจัดการศึกษาตลอดชีวิต เพื่อคงพัฒนาทางกาย จิต และสมองของผู้สูงอายุ ดำเนินการจัดและส่งเสริมการจัดการศึกษาตลอดชีวิต เพื่อคงพัฒนาการทางกาย จิต และสมอง ให้แก่ผู้สูงอายุในช่วงอายุ 60-70 ปี โดยมีการจัดกิจกรรมในรูปแบบที่หลากหลาย ได้แก่ การออกแบบกิจกรรมที่ให้ความรู้ในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับคุณภาพชีวิตของผู้สูงอายุ ที่เปิดโอกาสให้ผู้สูงอายุ กลุ่มติดสังคม ได้ออกมาทำกิจกรรมร่วมกันอย่างสม่ำเสมอ ซึ่งมีผู้สนใจเข้าร่วมโครงการทั้งสิ้นจำนวน 19,073 คน แผนงานยุทธศาสตร์เพื่อสนับสนุนด้านการพัฒนาและเสริมสร้างศักยภาพทรัพยากรมนุษย์ โครงการภาษาต่างประเทศเพื่อการสื่อสารด้านอาชีพ เพื่อให้ประชาชนได้ฝึกทักษะภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารเบื้องต้น และสามารถประยุกต์ใช้ในการประกอบอาชีพด้านการค้าขายและด้านอื่นๆ เช่น การเกษตร การท่องเที่ยว การนวดแผนไทย การค้าขาย การเสริมสวย และการบริการรถรับจ้าง มีผู้เข้าร่วมโครงการทั้งสิ้น 273 คน แผนงานยุทธศาสตร์พัฒนาการศึกษาเพื่อความยั่งยืน โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน โดยแบ่งออกเป็น 3 รูปแบบ โดยมีผู้ผ่านการฝึกอบรมดังนี้ 1. กิจกรรมกลุ่มสนใจ พัฒนาอาชีพไม่เกิน 30 ชั่วโมง จำนวน 6,856 คน 2. แบบชั้นเรียนวิชาชีพ 31 ชั่วโมงขึ้นไป จำนวน 3,534 คน 3. 1 อำเภอ 1 อาชีพ จำนวน 1,143 คน รวมทั้งสิ้นจำนวน 11,533 คน แผนงานพื้นฐานด้านการพัฒนาและเสริมสร้างศักยภาพทรัพยากรมนุษย์ ในปีงบประมาณ 2564 สำนักงานกศน.จังหวัดสกลนคร ส่งเสริมสนับสนุนให้สถานศึกษาดำเนินกิจกรรมจัดการศึกษาต่อเนื่องดังนี้ 1. กิจกรรมส่งเสริมการรู้หนังสือ ผู้ไม่รู้หนังสือ มีผู้รับบริการจำนวน 840 คน 2. กิจกรรมการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต มีผู้เข้ารับการอบรมจำนวน 5,041 คน 3. กิจกรรมการศึกษาเพื่อเรียนรู้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีผู้เข้ารับการอบรมจำนวน 2,581 คน 4. กิจกรรมการศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน มีผู้เข้ารับการอบรมจำนวน 4,512 คน การจัดการศึกษาตามอัธยาศัย เป็นการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ในวิถีชีวิตของประชาชน เพื่อเพิ่มพูนความรู้ ทักษะ และพัฒนาคุณภาพชีวิต ภายใต้รูปแบบการจัดกิจกรรมดังนี้ 1. ห้องสมุดประชาชน สำนักงานกศน.จังหวัดสกลนคร มีห้องสมุดประชาชนในการกำกับดูแล ห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารีจำนวน 5 แห่ง ห้องสมุดประชาชนจังหวัดจำนวน 1 แห่ง ห้องสมุดประชาชนอำเภอจำนวน 16 แห่ง มีผู้ใช้บริการจำนวน 95,379 คน 2. บ้านหนังสือชุมชน โดยเจ้าของบ้านเป็นอาสาสมัคร ให้ความเอื้อเฟื้อด้านสถานที่ โดยมีบ้านหนังสือชุมชนในพื้นที่จำนวน 750 แห่ง มีผู้ใช้บริการจำนวน 65,905 คน 3. กิจกรรมส่งเสริมการอ่าน หน่วยบริการเคลื่อนที่รถโมบาย จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านผ่านรถห้องสมุดเคลื่อนที่รถโมบาย ออกหน่วยบริการเคลื่อนที่เพื่อจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านให้แก่ประชาชนทั่วไป โดยออกให้บริการร่วมกับกศน.อำเภอ และหน่วยงานภาคีเครือข่าย เช่น จังหวัดเคลื่อนที่ อำเภอเคลื่อนที่ และกิจกรรมโครงการงานสำคัญต่างๆ ที่มีประชาชนมาร่วมกิจกรรมจำนวนมาก มีผู้ใช้บริการจำนวน 24,454 คน 4. ห้องสมุดเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาด มีการส่งเสริมสนับสนุนให้กศน.อำเภอดำเนินการส่งเสริมการอ่านสำหรับชาวตลาด ให้บริการหมุนเวียน หนังสือ สื่อสิ่งพิมพ์ นิตยสาร วารสาร เพื่อให้บริการแก่พ่อค้าแม่ค้า และประชาชนทั่วไป มีผู้ใช้บริการจำนวน 8,152 คน โครงการสนับสนุนการจัดการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย สำนักงานกศน.จังหวัดสกลนครดำเนินโครงการสนับสนุนการจัดการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย ประจำปีงบประมาณ 2564 ดังนี้ 1. โครงการประชุมชี้แจงการดำเนินงานตามนโยบายจุดเน้นสำนักงานกศน.สู่การดำเนินงานประจำปีงบประมาณ 2564 2. โครงการประชุมปฏิบัติการจัดทำแผนเพื่อขับเคลื่อนงานการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยตามนโยบายจุดเน้นประจำปีงบประมาณ 2564 3. โครงการประชุมชี้แจงการตรวจราชการกระทรวงศึกษาธิการประจำปีงบประมาณ 2564 ของผู้ตรวจราชการกระทรวงศึกษาธิการนายทิติประสานสอนเขตตรวจราชการที่ 11 สกลนคร นครพนม มุกดาหาร 4. โครงการอบรมเชิงปฏิบัติการ การพัฒนาระบบศูนย์ข้อมูลสารสนเทศ Data Center และการพัฒนาเว็บไซต์สำหรับสถานศึกษาด้วยโปรแกรมประยุกต์ Google Site 5. โครงการประชุมปฏิบัติการตรวจสอบ GPA PR และรายงานผู้สำเร็จการศึกษาหลักสูตรการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานพุทธศักราช 2551 ภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2563 สำนักงานกศน.จังหวัดสกลนคร 6. โครงการพัฒนาทักษะทางการแข่งขันกีฬากศน.สกลนครเกมครั้งที่ 9 ประจำปีงบประมาณ 2564 7. โครงการประชุมขับเคลื่อนการพัฒนาห้องสมุดประชาชนเคลื่อนที่ในสังกัดสำนักงานกศน.จังหวัดสกลนคร ปีงบประมาณ 2564 8. โครงการจัดทำและพัฒนาเครื่องมือวัดผลประเมินผล หลักสูตรการศึกษานอกระบบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 ปีงบประมาณ 2564 9. โครงการประชุมปฏิบัติการจัดทำต้นฉบับแบบทดสอบวัดผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน รายวิชาเลือก หลักสูตรการศึกษานอกระบบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2563 10. โครงการนิเทศ ติดตาม ผลการจัดการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัย ประจำปีงบประมาณ 2564 11. โครงการพัฒนาข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา สายงานการสอน สังกัดสำนักงานกศน.หลักสูตร การพัฒนาการเรียนรู้ด้วย Google Classroom สำหรับครูกศน. 12. โครงการขับเคลื่อนการพัฒนาการศึกษา หลักสูตรจิตอาสา ของสำนักงานกศน. 13. โครงการขับเคลื่อนกศน.สู่กศน.ว้าว Good Innovation ประจำปีงบประมาณ 2564 14. โครงการยกระดับกศน.ตำบล เป็นกศน.ตำบล 5D พรีเมียม การจัดการศึกษาและการเรียนรู้ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ของสำนักงานกศน.สำนักงานกศน.จังหวัดสกลนคร และสถานศึกษาในสังกัด ได้ดำเนินการจัดการเรียนการสอนตามแนวทางการดำเนินการเรียนการสอนในช่วงการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ของสำนักงานกศน.ดังนี้ 1. การจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน 1. จัดทำปฏิทิน แผนการดำเนินการจัดการศึกษาหลักสูตรการศึกษานอกระบบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 2. ลงทะเบียนเรียน โดยลงทะเบียนเรียนในแต่ละระดับชั้นในรูปแบบออนไลน์ 3. จัดการเรียนการสอนด้วยวิธีการต่างๆ เช่น ห้องเรียน Google Classroom Zoom Meeting ไลน์กลุ่ม โดยใช้สื่อการเรียนการสอนดังนี้ วิดีโอ คลิป VTR หนังสือเรียน แพลตฟอร์มการเรียนรู้ e-book 4. ประเมินผล โดยประเมินจากใบงานที่ส่งผ่านระบบออนไลน์ 5. วัดผล โดยใช้แบบทดสอบย่อยออนไลน์ หรือการเข้าห้องสอบปกติ 2. การจัดการศึกษาต่อเนื่อง 1. ครูกศน.และวิทยากรจัดตั้งกลุ่มตามแนวการจัดการศึกษาต่อเนื่อง เรียนแบบระบบออนไลน์ โดยครูกศน.จัดทำหลักสูตร เนื้อหา การจัดกิจกรรมและการประเมินผลร่วมกับวิทยากร 2. กรณีผู้เรียนไม่สามารถเรียนออนไลน์ ครูแจกใบงาน ตารางเรียน และวัสดุฝึก ให้กับผู้เรียนนำกลับไปฝึกและเรียนรู้ด้วยตนเอง และให้ผู้เรียนส่งผลงานและสอบภาคปฏิบัติเพื่อประเมินผล หรือครูสามารถสอนรายบุคคลด้วยวิธีการต่างๆ ที่เหมาะสมกับพื้นที่ และมีการประเมินผลการเรียนรู้ทุกครั้ง ภายใต้เงื่อนไขพรกฉุกเฉิน และมาตรการตรวจ คัดกรอง วัดไข้ สวมหน้ากากอนามัย การรักษาระยะห่าง 3. การจัดการศึกษาตามอัธยาศัย 1. จัดทำข้อมูลและจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านออนไลน์ โดยเผยแพร่ข้อมูลผ่านหน้าเว็บไซต์ หรือหน้าเพจ Facebook 2. จัดทำหนังสืออิเล็กทรอนิกส์ e-book ให้ผู้ที่สนใจสามารถหาข้อมูลผ่านทางหนังสืออิเล็กทรอนิกส์ e-book 3. จัดทำแบบทดสอบรับเกียรติบัตรออนไลน์ เรื่องการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 สำนักงานกศน.จังหวัดสกลนคร มีความมุ่งมั่นตั้งใจในการจัดและส่งเสริมสนับสนุนให้ประชาชนได้รับการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยที่มีคุณภาพ ทั่วถึงและเท่าเทียม เพื่อสร้างพลเมืองที่มีคุณภาพสู่สังคมต่อไป อยู่สกลรักสกลทำเพื่อสกลนคร